Ain't no sunshine when she's
โย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นเป็นเพื่อนนะครับผม อ่า มีน้องคนหนึ่งได้ขอผมมานะครับผม ก็จัดให้ในคลิปนี้นะครับผม ทำแบบละเอียดเลย เดี๋ยวน้องจะได้เข้าใจนะครับผม วิธีการเชิญนะครับผม เรียกเต็มๆคือว่าเชิญเพื่อนนะครับ อ่า ครับผม เชิญเพื่อนนะครับ อันดับแรกนะครับผม เราต้องไปเอาอันนี้ของเพื่อนก่อนนะครับผม ไอ ดี ผู้เล่นนะครับผม สมมติว่าน้องทักไปหาเพื่อน ให้เพื่อนน้องส่ง ไอ ดี ผู้เล่นมานะครับ พอส่งมาปุ๊บ โอเค ส่งมาปุ๊บน้องก็กดที่นี่นะครับผม บวกนะครับ โอเค แล้วก็กดด้านบนครับผม ปุ๊บ หรือว่าเอาใหม่แล้วกัน พอปุ๊บ พอน้องได้ ไอ ดี น้องเพื่อนมาแล้วใช่ไหมครับผม กดที่ด้านบนชื่อของน้อง ปุ๊บ แล้วทีนี้ก็กดที่เพื่อนนะครับผมแล้วทีนี้ก็กดที่เพิ่มเพื่อนนะครับ ให้ใส่ ไอ ดี ชื่อเพื่อนน้องได้เลยนะครับ แล้วทีนี้ให้เพื่อนน้องอ่ะไปรับนะครับผมที่คำขอนะครับ โอเค เดี๋ยวผมยอมรับคนนี้ก่อน อ่า โอเค ครับผม พอรับปุ๊บ น้องก็สามารถเชิญเพื่อนน้องเข้ามาเล่นเป็นเพื่อนได้แล้วนะครับ อ่า ถ้าเพื่อนน้องออนไลน์นะครับผม ก็สามารถเชิญเข้ามา แต่ถ้าออฟไลน์ก็คือเพื่อนน้องไม่ได้เล่นนะครับ โอเคครับผมประมาณนี้กันเลยเนาะผม ไอ ดี ผู้เล่นนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ อ่านี่ตรงนี้ครับผม ไอ ดี ผู้เล่น เดี๋ยวผมเอาให้ใหม่ นี่ครับผม กดที่นี่ครับผม มันจะเป็นเฟรมคล้ายๆเฟรมนะครับผม อ่า นี่ครับผม กดตรงนี้ปุ๊บ คัดลอกไปยังคลิปแล้ว โอเค แล้วทีนี้น้องก็กดที่นี่ ปุ๊บ เดี๋ยวนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค กลับไปที่เพื่อนนะครับ แล้วก็เพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็ใส่ ไอ ดี ชับปั๊บ ปึ๊บ นี่ครับผม เรากดหานะฮะ โอเค นี่คือเป็นชื่อตัวผมนะครับ ก็คือเพิ่มไม่ได้ไงครับผม แต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนของน้องก็สามารถเพิ่มได้เลย แล้วก็กดบวกนะครับ ปึ๊บ ก็จะส่งไปที่เพื่อนน้อง แล้วก็ให้เพื่อนน้องรับ แล้วเราก็จะได้เล่นกันอย่างสุดยอดไปเลยนะ โอเคครับผม ก็คลิปนี้มาเร็วไปเร็วนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยแล้วกัน แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผม ก็อันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอเค let's go.